เดี๋ยวมาชิมกันเลย อือหือ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจอยมี สาม วิธีที่ทำให้กุ้งเด้งกุ้งกรอบ มานำเสนอทุกคนค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจอยเนี่ยจะเอาแต่ละวิธีนะคะ มาเปรียบเทียบกันว่าในแต่ละวิธีเนี่ยเขามีความเด้งความกรอบเป็นยังไงนะคะ แล้วแตกต่างกันไหมนะในแต่ละวิธีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะรู้แล้วนะคะว่าสามวิธีที่จอยพูดมาเนี่ยมีวิธีไหนบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ให้จอยนะคะ คนละหนึ่งไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จอยด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครกดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ สิ่งที่ต้องมีในการทำกุ้งเด้งของเราวันนี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็นสามวิธีเลยนะ วิธีแรกนะคะ ก็จะมีเป็นเกลือแล้วก็โซดาค่ะ วิธีที่สองแป้งมัน ไข่ไก่ และวิธีที่สามก็คือจะเป็นเบกกิ้งโซดานะคะ และอีกสองอย่างเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเราก็ต้องมีน้ำเย็นค่ะ เป็นน้ำเย็นจัดเลยนะ หรือว่าใครเนี่ยมีน้ำแข็งก็สามารถเอามาใช้ได้เลยนะคะ อย่างสุดท้ายก็จะเป็นกุ้งของเราค่ะ กุ้งนะคะจอยก็ได้ทำการปอกเปลือกผ่าหลังเอาเส้นดำออกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลงมือทำกุ้งเด้งกันเลยค่ะ เราก็จะเอากุ้งที่เราจะหมักนะคะ ใส่ไว้เลย เดี๋ยวจอยก็จะทดลองวิธีละห้าตัวแล้วกันนะคะ วิธีที่หนึ่งก็จะเป็นเกลือ เกลือก็ใส่ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ถ้าใครทำเยอะกว่านี้ก็สามารถเพิ่มได้เลยนะคะ ในปริมาณที่มัน balance กับจำนวนกุ้งที่เราจะทำอะค่ะ แล้วก็จะเป็นโซดา โซดาเราก็จะกระใส่ไปเลยนะคะ นี่ประมาณนี้ เราก็ทำการ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แค่นี้จอยก็รู้สึกว่ากุ้งมันแบบ มีความกรอบขึ้นมาแล้วอะทุกคน อ่ะแล้วก็พักไว้ก่อน อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะคะ วิธีที่สองนะคะ ก็จะมีเป็นแป้งมันค่ะ อันนี้จอยใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะเป็นไข่ขาวค่ะ เราเอาแค่ไข่ขาวพอนะจอยก็จะใช้หนึ่งฟองเลย ใช้เบอร์อะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าที่จอยใช้วันนี้คือเป็นเบอร์ศูนย์ค่ะ ส่วนไข่แดงเราก็เก็บไว้ทำเมนูอื่นได้นะคะ แล้วก็ เหมือนเดิมค่ะคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันเลย แล้วก็เอาพักไว้เช่นกันค่ะ วิธีที่สามนะคะ เราก็จะหมักด้วยเบกกิ้งโซดาค่ะ ก็จะใส่ลงไปหนึ่งช้อนชาเลยนะคะ วันนี้เนี่ยจะเอามาทดลองให้ทุกคนดูนะคะ ก็สัดส่วนเนี่ยก็จะน้อยนิดนึงนะ ถ้าเกิดใครทำเยอะอะค่ะ ก็ใส่ปริมาณให้เยอะกว่านี้ได้เลยนะคะ ตามที่จอยบอกตอนแรกเนาะ แล้วก็คลุกค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำเสร็จทั้งสามวิธีแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็จะเอาเขาเนี่ยไปแช่ในตู้เย็นเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็แช่ตู้เย็นเนี่ยครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ดูแต่ละวิธีใกล้ๆเลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยกุ้งเขาหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะ อันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งนะคะ จากการที่จะได้สัมผัสเนี่ยแต่ว่ามันกรอบมากๆเลยอ่ะ อันนี้แค่สัมผัสนะ วิธีที่สองค่ะ อันนี้ แป้งมันกับไข่ขาว อันนี้ก็ดูแบบดูเด้งขึ้นอยู่เหมือนกันนะทุกคน แล้วก็อันนี้นะคะเป็นวิธีที่สามนะ วิธีที่สามเนี่ยจอยไม่แน่ใจเลยอะว่าเขาจะเด้งหรือเปล่านะ เดี๋ยวต่อไปนะคะจอยก็จะเอากุ้งเนี่ยไปล้างด้วยน้ำเย็นนะคะ ให้สะอาดเลย ให้เราใช้เป็นน้ำเย็นจัดเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครมีเป็นแบบน้ำแข็งอย่างเงี้ย ก็เอามาใส่ผสมกับน้ำแล้วก็ล้างได้เลย น้ำเย็นมากอะทุกคน <laughs> น้ำคือน้ำจะเป็นวุ้นเลยเนี่ย เอาแช่ช่องฟิตไว้ ขอเอาช้อนมาคนนะคะ เพราะว่ามันเย็นมากจริงๆทุกคน มือจะแข็ง <laughs> เนี่ยค่ะ เราก็ล้างให้เขาแบบให้เกลือกับโซดามันออกอะ แค่นี้เอง แล้วก็เอาใส่ไว้ที่เดิมเลย อันนี้เป็นวิธีที่สองนะคะ แป้งมันกับไข่ขาว คือจอยลืมเอาน้ำอะค่ะย้ายลงมาในช่องธรรมดา มันเลยเป็นวุ้นไปเลยอะ มันเลยทำให้แบบการล้างของเรามันดูยากนิดนึงเนาะ อ่า ได้แล้วประมาณนี้นะคะ นี่เลย อันนี้เป็นวิธีที่สามค่ะ หมักด้วยเบกกิ้งโซดา พอเราทำการล้างกุ้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ย ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ย เราอาจจะยังไม่รู้ว่ามันเด้งหรือว่ามันไม่เด้งนะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ จอยเนี่ยจะเอาไปลวกค่ะ แล้วก็เราจะมาเปรียบเทียบกันว่าทั้งสามวิธีเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง แล้วเราก็จะเอาไอ้ตัวกุ้งเนี่ยที่เราไม่ได้เอาเขาไปทำอะไรเลยค่ะ แค่เอาไปปอกเปลือกผ่าหลังแล้วก็ล้างน้ำแช่ตู้เย็น เราก็จะเอาเขามาเปรียบเทียบด้วยว่ามันต่างกันไหมเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปตั้งน้ำกันเลยดีกว่าค่ะ ในระหว่างที่เรารอให้น้ำเดือดจัดนะคะ เราก็จะต้องเตรียมน้ำเย็นไว้ด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำใส่น้ำแข็งก็ได้นะ เอาไว้น็อกกุ้งนะคะ ตอนที่หลังจากที่เราลวกเสร็จแล้วค่ะ พอน้ำเดือดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอากุ้งเนี่ยลงไปลวกเลยค่ะ เต็มที่ก็ลวกประมาณแค่หนึ่งนาทีนะคะ ถ้าเราลวกนานเนี่ยกุ้งมันจะแข็งเนาะ แล้วก็จะหดด้วย หรือว่าเราจะสังเกตเอาก็ได้ค่ะ สังเกตที่สีเอา เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ก็คือพอแล้ว พอกุ้งเริ่มแบบเป็นสีส้มๆจนทั่วก็คือพอนะคะ แล้วเราก็เอากุ้งที่เราลวกเสร็จนะคะ มาน็อกน้ำเย็นค่ะ แช่ทิ้งไว้แบบนี้เลย ประมาณสามสิบวิค่ะ วิธีที่สองกับสามก็ทำเช่นเดียวกันนะคะหลังจากที่เราลวกกุ้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะมาเปรียบเทียบกันค่ะว่า ในแต่ละวิธีเนี่ยเขามีความเด้งความกรอบแตกต่างกันหรือว่าไม่แตกต่างกัน เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนนะคะ ได้ดูเนื้อกุ้งอีกทีหนึ่ง อันนี้วิธีที่หนึ่ง สอง สาม และอันนี้ก็คือจะเป็นกุ้งที่เราไม่ได้เอาเขาไปหมักกับอะไรเลยนะคะถ้าดูแบบนี้มันก็คือคล้ายๆกันเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องกินค่ะทุกคน เริ่มจากวิธีแรกเลยนะคะ หืม ทุกคน คือกรอบตั้งแต่ตอนกัดเลยอะทุกคน พอจะกัดเข้าไปใช่ปะ มันจะแบบกรึบเลยอะ วิธีแรกได้นะ ผ่านนะ กรอบอยู่นะทุกคน กรอบแล้วก็เด้ง เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่สองกันค่ะอันนี้คือวิธีที่ อันนี้คือวิธีที่สองนะคะ ก็คือจะเป็นแป้งมันกับไข่ขาวเนาะ เดี๋ยวมาชิมกันเลย อือหือ กรอบมากอะ คือใจรู้สึกว่ามันกรอบกว่าวิธีแรกอีกนะ อันเนี้ย อยากจะให้ได้ยินเสียงอะเนาะ แต่ก็แบบคงจะไม่ได้ยินนะคะ เฮ้ยทุกคนมันสุดยอดจริงๆต่อไปสามค่ะ แต่ไปดูวิธีที่สามกัน วิธีที่สามมาแล้ว พร้อมท้าพิสูจน์นะคะ ลองเลย ถ้าเกิดว่าเรามองจากตรงนี้ก็คือ กล้องไม่ชัดเลยอะเนาะ เด้งอะ มองด้วยตาเปล่าก็รู้ว่าเด้งนะคะ แต่จะมาดูว่ามันกรอบหรือเปล่านะทุกคน โอ้หือ กรอบไม่แพ้กับวิธีที่สองเลยอะ ทุกคน อยากจะทำแบบว่า เอ เอส เอ็ม อาร์ ทุกคนได้ยินมากเลยอะ คือมันกรอบมากๆเลยอะ ต่อไปนะคะ เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นกุ้งที่ไม่ได้ผ่านการหมักใดๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าจะกรอบเปล่า น้องมาแล้ว กุ้งจอยตัวอวบมากทุกคน มาลองเลย อืม อืม อันนี้ก็คือ ไม่ได้เลยค่ะ มีความกรอบอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าแค่นิดเดียวอะ มันสู้กับวิธีหนึ่งสองสามไม่ได้เลยทุกคน กินกุ้งมันฟินอย่างนี้นี่เองเนาะทุกคนเนาะ อ่ะเดี๋ยวจอยสรุปให้ฟังนะคะ วิธีแรกนะคะก็คือจะเป็นเกลือกับโซดา วิธีเนี้ยถามว่ากรอบไหม กุ้งกรอบกุ้งเด้งนะ แต่พอจอยลองมากินวิธีที่สองกับสามแล้วอะรู้สึกว่ามันกรอบกว่ามากๆเลยอะหรือว่ารู้สึกไปเองก็ไม่แน่ใจนะทุกคน แต่รู้สึกว่ามันกรอบกว่าจริงๆนะคะ วิธีที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นไข่ขาวกับแป้งมัน และวิธีที่สามเนี่ยก็จะเป็นเบกกิ้งโซดาอย่างเดียวเลยนะ แต่รู้สึกว่ามันกรอบแบบเฮ้ยมันกรอบมากๆเลยอะ กรอบกว่าอันแรกนิดนึงเนาะ แต่รู้สึกมันกรอบแบบ เออ มันได้อะทุกคน ถ้าใครอยากจะรู้แบบว่า texture อะ ความกรอบของมันอะทุกคนลองไปทำกันได้เลยนะ เพราะว่าวัต เอ่อ วัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยมันก็หาได้ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอลองวิธีที่สองกับสามอีกสักรอบเนาะ เออ ว่าจะคิดแบบ เฮ้ยไม่สิ เดี๋ยวจอยขอลองวิธีที่หนึ่ง เอาหนึ่งกับสามมาเปรียบเทียบกันดีกว่า ว่ามันกรอบสู้กันได้ไหม หรือว่าจอยอาจจะคิดไปเองหรือเปล่านะคะ ลองอีกรอบ อันนี้หนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้วิธีที่สาม อือหือ วิธีที่หนึ่งอะทุกคนเวลาเราแบบกินไปมันจะรู้สึกว่าติดเค็มนิดนึง เพราะว่าเราเอาไปหมักกับเกลือเนาะ มันก็จะออกแบบเค็มๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ได้เค็มปีเนาะ มา อันที่สาม อืม โอ้ยกรอบอ่ะ <laughs> ยังไงแต่ก็รู้สึกว่าอันที่สามอ่ะ กรอบกว่าอันที่หนึ่งอยู่ดีอะทุกคน อืม มันเฉือนกันไปแค่แบบนิดเดียวอะ อันหนึ่งกับอันสามอะ อือหือ กุ้งกรอบมาก เดี๋ยวขอลองสองอีกที เพื่อแบบแต่ละตัวมันมีความกรอบไม่เท่ากัน พูดเล่นนะคะ มันก็เท่าๆกันแหละ เพราะว่าเราทำพร้อมกัน สอง โอ้ยทุกคนมันมันกรอบอะไรขนาดนั้นวะ สองกับสามอะคือสูสีกันเลยทุกคน อืม อร่อยอะ ถ้าใครอยากทำนะคะจอยแนะนำว่าให้ทำวิธีที่สองจอยรู้สึกว่ามันกรอบอยู่เหมือนกันแล้วอีกอย่างอะวัตถุดิบอย่างเงี้ยในครัวเรือนของเรามันมันหาง่ายก็คือจะเป็นไข่ขาวกับแป้งมันซึ่งจอยคิดว่าทุกคนอาจจะต้องมีอยู่แล้วถูกปะแต่ถ้าเป็นเออเบกกิ้งโซดาแบบเนี้ยถ้าอย่างแบบบางคนนะเขาไม่ได้ใช้ไงคะมันก็จะค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยสะดวกเนาะแต่ถ้าเอาสะดวกเลยก็คือจะเป็นแป้งมันกับไข่ขาวเนี่ยทำเลยทุกคนคือมันกรอบจริงๆกรอบเด้งจริงๆนะคะ แล้วก็ส่วนวิธีที่หนึ่งก็ ถามว่าเออคือมันก็กรอบอยู่แหละแต่ก็มันยังไม่สุดอะถ้าเอาสุดๆก็จะเป็นวิธีที่สองกับสามเนาะค่ะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะแต่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ใจด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะได้ไปลองทำก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะว่าเป็นยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ